กล่าวต้อนรับนะครับเสร็จแล้วก็จะ มอบสิ่งของนะครับก็จะมี กลุ่มผู้สูงอายุ
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังชมกันอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ที่อำเภอท่าตูมขณะนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะครับอยู่กับหลวงพ่อหานปัญญาทโรครับเป็นพระด็อกเตอร์นะครับวันนี้ วันตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนมีนาคม วันนี้ก็มีงานบุญใหญ่บุญใหญ่โดยองค์กรสตรีจังหวัดนครศรี องค์กรสตรีจังหวัดนครศรีอยุธยานู้นจะนำคณะผ้าป่าสามัคคีมาทอด เช้านี้พระอาจารย์ท่านก็พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็เตรียมพร้อมครับ ที่จะรอรับ รอรับคณะผ้าป่า มาจากนครศรีอยุธยาคาดว่าจะมาถึงก็ประมาณนู้นนะครับ แปดเก้าโมงเช้า ขณะนี้ ทางวัดก็ดูจะพร้อมเพรียงกันนะครับวันนี้ผมเองก็ได้มาถ่ายภาพนะครับก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศในขณะนี้นะครับ เป็นขบวนช้างซึ่งมาต้อนรับ องค์กรสตรีจาก จังหวัดนครศรีอยุธยานำด้วยคุณพรทิพย์ตั้งกิรตินะครับ คณะผู้นำมาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อยากให้ท่านชมภาพ บรรยากาศไปพลางๆ <laughs> เป็นความสนุกสนานของชาวบ้านนะครับดูขบวนช้างเตรียมพร้อมนะครับเชิญชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ
ที่พระสงฆ์ก็จะได้ฉันภัตตาหารนะครับพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จ นะครับก็จะเป็นพิธีถวายพระป่านะครับหลังจากนั้นก็จะเชิญคณะพระป่าไปรับประทานอาหาร นะครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะ ดูตามจุดต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณวัด นะครับก็ขอแจ้งกำหนดการให้กับท่านที่มาร่วมงานทุกท่านได้รับทราบตามนี้นะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่จะรับมอบสิ่งของ นะครับตอนนี้ก็มารออยู่ตรงโซนด้านหน้าศาลาเอราวัณนะครับ ตอนนี้คณะก็มาถึงแล้วนะครับตรงช้างที่อยู่ตรงด้านหน้านะครับก็ขยับให้รถเข้าไปจอดด้วยนะครับ
วันนี้ ใช้รถนำเลยนะครับ ก็อ้อมากันสี่สี่คันรถนะครับสี่คันรถบัสนะครับ เหมือนที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่าน ได้แจ้งไว้ครับ มาสี่คันรถบัสครับ นำโดยคุณพรทิพย์ ตั้งกิรติครับ ท่านว่าอย่างนั้นเนี่ยคันที่หนึ่งก็เริ่มเข้ามาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลัง ทยอยกันเข้ามา ครับก็ ชมภาพ ไปพลางๆครับ ชมภาพไปพลางๆตอนนี้ก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยครับ สี่คันรถบัส สี่คันรถบัส ประวัติ ของวัดป่าเจียงครับก็คร่าวๆ ท่านท่านหลวงพ่อท่านได้เล่าให้ฟังก็น่าสนใจครับ เป็นประวัติคร่าวๆขณะนี้ขบวน ผ้าป่าก็มาถึงครับเป็นที่เรียบร้อยกับ สี่คันรถบัสกันจากอยุธยาครับ คณะช้างคณะวัดป่าอาเจียงครับ โดย หลวงพ่อ ด็อกเตอร์สมุหาร คันติทโรครับก็ รอต้อนรับ
ครับก็ขอต้อนรับคณะผ้าป่านะครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญด้านหน้าตรงศาลา
เอา เอายกมือยกมือพนมมือพนมมือจ้าพนมมือ นะครับอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งยกนิ้วนิ้วโป้งนิ้วโป้ง นิ้วโป้งนิ้วโป้ง กันตามอัธยาศัยยิ้มสวยสวย หนึ่งสองสามเรียบร้อยไหมจ้าทางกล้องจ๋า ทางกล้องเรียบร้อยไหมครับ
ครับ นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปกับช้างนะครับเรายังมีเวลาอยู่เยอะนะครับที่จะได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆกับช้างนะครับในช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่าน อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับนายธวัชชัยสารงามนะครับได้กล่าวต้อนรับคณะผ้าป่าในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ขอกล่าวคำว่า พุทธังสังฆังขอให้ร่ำรวยกันทุกทุกคนมาวัดป่าเจียง กับผมนายธวัชชัยสารงาม อดีตผู้ใหญ่บ้าน ผู้เคยรับตำแหน่งผู้ใหญ่ยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นพ่อดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยินดีต้อนรับคุณแม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนครับ ชื่นใจปลื้มใจกับวัดป่าเจียงมากๆ แล้วก็ชื่นชมกับคุณแม่ ทุกๆคนนะครับ ชื่นใจแข็งแรงสุขภาพ
องค์กรสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ได้พาศรัทธาญาติโยมนะคะมา นะคะแต่มากไปด้วยศรัทธาค่ะ ขณะนี้นะคะในองค์กรสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรานะคะก็ได้ในส่วนนะคะโยมจะขออนุญาตอธิบาย ในส่วนของสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทยนะคะเป็นผู้นำเป็นเหรัญญิกและก็มีกรรมการสวจารุณีเลิศปานีนะคะเดี๋ยววันนี้ร่วมทำบุญสดๆเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ต่อจากนั้นค่ะสมาคมอาสาธุนะคะต่อจากนั้นนะคะสมาคมสตรีศรีอยุธยามีนายกมุกดาทิพนากรนะคะเข้ามานะคะอันนี้รวมสองร้อยสี่ตำบลได้มาอีกแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะค่ะ ส่วนโยมนะคะในนามของ นายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ได้จัดมานะคะคุณมุกดานี่แสนสี่นะคะของโยมเนี่ยนะคะแล้วก็คณะนะคะอีกแสนเจ็ดหมื่นกว่านะคะก็รวมกันเนี่ยทุกคนนะคะยังไม่หมดนะคะยังมีอีกหลายๆคนในนี้มีทั้งการกุศลมีทั้งกตัญญูนะคะต่อนะคะ ช้างไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาผู้ได้กอบกู้เอกราชช่วยพระมหากษัตริย์ เริ่มตั้งแต่ช้างทรงที่หนึ่งเลยนะคะ ช้าง พายทรงสุริยกษัตริย์เป็นช้างทรงของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยที่พระองค์ทรงพีชีพใส่ช้างเข้าสกัดช่วยเหลือนะสมเด็จ พระจักรพรรดิผู้เป็นสวามีเป็นการเสียสละชีพเพื่อรักษาชาติเป็นความเสียสละของผู้หญิง คนหนึ่ง ที่เป็นแม่บ้านเป็นแม่เป็นเมียและทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว รักษามาค่ะคือช้างพลายชัยยานุภาพเป็นช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ช้างต่อไปช้างทรงช้างศึกต่อคือช้างพลายปราบไตจักร คือช้างทรงของสมเด็จพระเอกาทศรสพระองค์ขาวพระองค์ดำคู่นี้ทรงมี พระบารมีปกเกล้ากอบกู้กลับมากู้ชาติไทยนะคะของเรานะคะในการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง และอีกช้างหนึ่งนะซึ่งยังไม่หมดคือแม่พังบัญชรคีรี เป็นช้างทรงของขณะนั้นพระเจ้าตากสินยังไม่เป็นช้ากว่านั้นดังนั้นในการสูญเสียนะคะของชาติเราได้ช้างเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่นะคะมาช่วยในการกอบกู้บ้านเมืองดังนั้นทั้งช้างทรงช้างศึกช้างงามช้างป่าช้างบ้านและทุกช้างศรัทธานะคะให้คณะของโยมได้มาช่วยกันสร้างอุโบสถเดิมนะคะเราได้สร้างใบเสมาวัดแปดใบรับเป็นเจ้าภาพใบละสองหมื่นมูลค่าแสนหกหมื่นบาทอโมทนา
โบสถ์หลังใหม่นะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านสร้างให้เป็นมรดกโลก นะครับเราไปเห็นประเทศกัมพูชา วันนี้มาเห็นวัดป่าอาเจียง นะครับทำโบสถ์แบบ ทรงลานนา ให้เป็นทรงของ ช้างให้เป็นทรงของ พระศาสนาก็คือด้านบน เป็นคชปักษา นะครับบนช่อฟ้าเป็นนาค นะครับหัวเป็นช้างหางเป็นนก และคชปักษา นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเข้าในพิธีกรรมของพระครูประกำได้เลยครับ
ครับก็ขออนุญาตแจ้งรายชื่อสำหรับช้างที่จะตักบาตรนะครับก็มีหนึ่งบัวบานนะครับสอง นาโนสามปลื้มใจสี่มงคลห้า หก พลายแสงจันทร์เจ็ด พลายบอกน้องนะครับสิบสองเชือกนะครับสำหรับช้างที่จะ ร่วมตักบาตรนะครับตอนนี้ทางคณะจะไปไหว้พระภูประกำก่อนนะครับ สำหรับลำดับจากไหว้พระภูประกำเสร็จ
พวกเราไปสำรวมกายวาจาใจนะคะ ค่ะกายวาจาจิตนะคะเดี๋ยวเราไหว้พระครูนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูประคำช้างนะคะประธานตำบลเดี๋ยวคอยคอยอยู่ข้างนอกได้นะคะมันมันอัดไม่หมดนะเรียนเรียนเชิญประธานอำเภอเข้าในเลยค่ะแล้วเดี๋ยวของเราทุกคนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเวียนกันเข้าไปไหว้นะคะอ่าสาธุค่ะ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 ค่ะตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะเอาเรียนเชิญกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านเลยนะคะเข้าในไปก่อนเป็นตัวแทนเข้ามาก่อนค่ะ สาธุสาธุแม่แก่สาธุ
คุณแม่ค่อยๆคุณแม่
ทีละฝั่งทีละฝั่งเอามาเอาฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่งมาเอามามามา เอาสาธุสาธุ ค่ะค่ะค่ะได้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  เอาพานอีกใบพานอีกใบสองฝั่งโมทนาสาธุ พานเล็กไปแล้วพานเล็กไปแล้วขอพานใหญ่ๆหน่อยเอาพานมาพานมา อ่าได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพานมาพานมา ใส่แล้วใส่แล้วใช่ไหม หรอคะ
อันนี้คือคำช้างของแท้มาจาก สวน สวนประกำหลวงมาจากสวนจิรดาไม่ใช่ไม่ใช่สาว ทำงานเป็นผู้ใหญ่เป็นนายกเป็น พออะไร
มาพานมาให้เจ๊พานมาให้เจ๊ พานมาให้เจ๊ เอาเรียกอะไรเรียกอะไรอ่ะอ่ะสองนาทีเอาเอาเอาพานเล็กไปรับเงินเอาพานใหญ่มาให้เจ๊ เอาพานเล็กไปพานใหญ่มาให้เจ๊ มาขอขอขอพานโกก่อน
เชิญเลยครับตามสบาย
อ่ะใครเอาไปจ้าเอามาเอามาเอามาก่อน ไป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 ยังสิ่งที่ดีวิชอบค่ะ เทพบุตรไม่มีมีแต่เทพธิดาไม่เอาเทพบุตรมา เอาไว้เอาวางก่อน เอามาเทพบุตรนะคะ จ้าจ้า
ไม่ได้ แม่บาตรมาด้วยมันล้นมันล้นมันล้นมาเลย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 อ่ะล้นใส่บาตรใส่บาตรเอามาใส่บาตรใส่บาตรล้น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  เอามามามา อ่ะเพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูนทวีผลล้นเหลือเผื่อแผ่ไปยังครอบครัว
มาวัดป่า
ลูกหลานนะคะ
มาวัด
พระมหากษัตริย์ธิราชไทยแต่อดีตทุกพระองค์วันนี้จึงมาประกอบพิธีแสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณขอบูชาสักการะนะคะพ่อปู่ครูประกำช้างณโอกาสบัดนี้
ทำไมเป็นวาสนาดีขนาดนี้เนาะ ได้มากราบมาไหว้มาขอพรกับตาประกรรม ทุกท่านทุกดวงแก้วทุกดวงใจ วัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัวยินดีต้อนรับ ไม่นึกไม่ฝันว่าท่านจะมาเยี่ยมเยียนถึงวัดป่าอาเจียงวันนี้รู้สึกดีอกดีใจ
ตามสบายเลยครับ
กับคุณพ่อคุณแม่เทพธิดาเทพบุตรทุกท่าน ทุกดวงแก้วดวงใจครับ
เอาทุกกี่ดอก
สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญปฐมบรมครู พ่อปู่หมอกำลวงปืดผ่านระยาปกาพ่อปู่หมอกำลวงปืดปฏิยายะ พ่อปู่หมอกำลวงปืดพระครูประกรรมพ่อปู่หมอกำลวงปืดพระหมอเท่า พ่อปู่หมอกำลวงพืชพ่อปู่หมอกำลวงแกะพ่อปู่หมอกำลวงสะดำ พ่อปู่หมอกำลวงเสลียงพ่อปู่หมอกำลวงจ่าพ่อปู่หมอกำลวงโกรนพระหมอในสถานที่แห่งนี้ทุกภพทุกภูมิ อากงเอ้ยผู้เป็นเจ้าป่าเจ้าเขาผู้ดูแลสรรพสัตว์ทั้งมวล เมื่อได้ยินเสียงกระยาเสียงเอิญเชิญเสียงจูรับดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสังเวยมีผลหมากมากมายเหลายาปาปิ้ง เสกให้ลูกให้หลานเสกอ่อนก่อนอ่อนเจ้าจะวันบินกระเต้าวันจะแดดจะงาม วันมั่งมีสีสุขละเอียดขนานคงขนานสิทธิด้วยน้ำคลำสิทธิให้คุณพี่คุณป้าคุณนาคุณน้อง สายบุญจากอยุธยาการนำโดยท่านพรทิพย์ ตั้งกิรติพร้อมญาติพี่น้องทุกอำเภอได้มาทำบุญให้กับวัดป่าเจียงวันนี้ อ่อนประสบเสกให้ลูกให้หลานเสกอ่อนก่อนอ่อนเจ้าเจ๊จะงามมั่งมีสีสุขเสกอรุณอ้อยแก้วพุ่งกยมโรลเนียเมตเจียรออยากรออดเมียน สิทธิครูอาจให้หาจะไรไม่มีที่ได้ที่หมานจุกการชมซัว สาธุ สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปนี้ตั้งนะโมพร้อมกันนะกันตัวอย่าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระเสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านโกดมาสมโภชให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ มาทำบุญวัดป่าเจียงเออ มาเส้นไหว้ประกรรมเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีต่ออายุตาประกรรมเอ้ยผู้มีหูทิพย์ผู้มีใจบุญมาในมือนี้ขอให้ท่านใจบุญเหมือนพระเวสสันดรเด้อขอให้ท่านได้รับพรสิบประการเหมือนกับนางพุทธดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นเศรษฐีเหมือนนางวิสาขา ขอ ให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ มี โภโภคะอนักตะเศรษฐีขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่มาวันนี้ได้เป็นเศรษฐีสอนเออนอนรับคอยท่านได้เงินหมื่นเด้อแม่เด้อนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนก็คือในได้แก้วมณีโชคโลกให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาพาความเจ็บก็อย่าได้ความไกลก็อย่ามีต่อจากนี้ไม่ตั้งแต่ความสุขเด้อพี่เด้อแม่เด้อพ่อเด้อมีอย่าเลยอย่าไปเลยทุกทุกอย่างจนพ้นให้เจ้ามาถวายคุณงามความดีวัดป่าเจียงมานี่บุญมีบุญมังเด้อแม่เด้อให้สุขีสุขขัง ให้อายุหัดลอยตัวท่านจงเจริญทุกท่านทุกคนเด้อสาธุให้มีเงินร้อยล้านให้มีบ้านใดแห่งหนตำบลใดท่านอยู่ในน้ำหรืออยู่ในบกบนอากาศก็ดีถ้าได้ยินเสียง คุณพ่อคุณแม่ มาจาก อยุธยา นครอยุธยามาหอดมาถึงเลยเชิญเด้อมาเด้อมา มารับเครื่องสังเวยเมื่อนี้มีของทิพย์มีขนม มีน้ำหวานมีสุรา
อยากไปใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อยขอพรนะครับขออธิษฐานอยากได้อะไรให้ลูกห
มาเยอะ อตาประกำเอ้ยมาเด้อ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 มารับเอ่อรับรู้รับทราบโมทนาสาธุ ท่านมาวันนี้ มาแล้วท่านมาเส้นไหว้ เส้นไหว้ท่านมาเส้นมาไหว้ให้ได้รับสังเวย สาธุเด้อ วันนี้ การพี่น้องมาไหว้ครูประกรรมวันนี้ก็คือหนึ่ง ประกรรมคืออะไรประกรรมก็คือ การบูชาครูบูชาทวดบูชาผีบรรพบุรุษของเราแต่ว่าวันนี้คุณแม่ทั้งหลายจะเห็นว่า ครูประกรรมท่านเห็นอยู่ข้างหน้าได้รูปเหมือนมาจากวังจิตรลดานะครับองค์แรกอยู่ที่วังช้างต้น องค์ตรงนี้คือองค์ที่สองคืออยู่วัดป่าเจียงนะครับพระครูประกรรม เขาตัวผู้สองหนังตัวเมียสามนะครับทำไว้ตรงนั้นนะครับฉะนั้นก็ เป็นประกรรมที่เราทำขึ้นเนื่องจากครูบาใหญ่หรือ ครูประกรรมได้เสียชีวิตเพราะ เอาลูกเอาเมียไปของช้าง นะครับก็โดน เสือกัดตายโดนโรคตายทั้งทั้งหมดนะครับตรงนั้นเขาจะให้ชื่อว่าแขนนางนะครับตรงดวงบาจะเรียกว่าแขนนางนะครับให้เกียรติกับคุณแม่เกียรติกับผู้นะครับพ่อตุยพ่อภัยนะครับตรงนี้มาเป็นการผูกข้อต่อแขนนะครับได้ อนุรักษ์ สิ่งความดีความงาม เพราะว่าชาวกุยนะครับได้จับช้างเผือกถวายพระยาสุริยาบดินทร์แห่งกรุงประเพณีดั้งเดิมไว้ให้นะครับนี่ก็เป็น ต่อจากนี้ไปอีกสักสิบปีนะครับท่านก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาผูกข้อต่อแขนให้กับแม่แม่พี่ๆเป็นเกียรติอันสูงส่งนะครับที่เราท่านทั้งหลายได้เตรียมตัวกัน เสนอเครื่องบรรณาการส่งตัวให้กับพระเจ้าแผ่นดินวันนี้พี่น้องมาจากอยุธยามาไหว้ขอส่งความสุขสบายใจ ครอบครัวทุกข์ อย่าได้พบ ร้อนอย่าได้เจอขอให้พบแต่ความสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานของมิตรบริวารจนจนต่อไปด้วยบุญบารมี พระครูประกรรมเทพประกรรมวันนี้ขอทรงพรให้ทุกท่าน จงมีคำว่าสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงทุกคนให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
กินไม่บดไข่ไม่ให้ขวดนี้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 ขวดเขา มาเด้อขวดเอ้ยผู้ชายขวดมา ขวดอยู่จะไปน้ำผู้จะหนีน้ำเพิ่นความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีเพิ่นเขาให้เจ้าหากเที่ยวมาให้เจ้าค่ายให้เจ้ากลับขึ้นมาได้ทองทองมาเรามาทางทองมาน้ำทองเที่ยวมากินข้าวเจ้าและข้าวเหนียวกินน้ำตาลและน้ำอ้อยเสียงมันยังเก็บอื่นจ่อยๆขวนจ่อยดวนมากผู้พระรักษาเทวดาคุ้มครองคนผู้ใส่ไปดูผู้พระเจ้าสิมา คนจนอยากให้
ก็จะเป็นเกียรติอันสูงส่งนะครับ ที่เราท่านทั้งหลายได้เตรียมตัวมา
ครับหลังจากทำพิธี ครับ เซ่นไหว้กันเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ละคนแต่ละท่านก็มาขอพรพระอาจารย์หลวงพ่อครับตามธรรมเนียมเนาะ ไปไหนมาไหนก็อย่างว่าแหละครับ ก็มีที่พึ่งก็คือพระสงฆ์องค์เจ้า พระที่ปฏิบัติดีพระที่ปฏิบัติชอบก็มีเยอะครับ เราก็เป็น เป็นเป็นวัดวัดไปเป็นรูปรูปไปครับ อย่าไปเหมารวมครับ ครับ อย่างพระ หลวงพ่อนี่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็โอ้โห ประวัติท่านไม่ธรรมดาครับ ก็ท่านเมตตาเล่าให้ฟังก็ น่าชื่นชมครับต้องอุปสรรคสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพระพุทธศาสนาครับเพื่อสาธารณประโยชน์ครับ ไม่เห็นแก่ อามิตรสินจ้างว่าอย่างนั้นนะครับ ครับสู้ทุกอย่าง สู้ทุกอย่างเพื่อความ โปร่งใสเพื่อวันนี้ก็ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วก็อยากจะให้ท่านไปนู่นติดตามติดตามไปอีกนะครับก็ ดูตอนที่สามก็แล้วกันนะครับว่ายังต้องตักบาตรเอาช้างตักบาตรแล้วก็แห่ แห่รอบโบสถ์แห่รอบโบสถ์แล้วก็ไปทอดผ้าป่า ผมเองก็ต้องขอตัวเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชม